อย่างนี้มันเป็นความภาคภูมิใจของเขามันไม่แปลกหรอกครับที่คนคนหนึ่งอยากจะโพสรถตัวเองลงบ่อยๆมันเป็นพื้นที่ของเราฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ใช้หรือว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นน่ะว่าจะได้มาเนี่ยคุณไม่เข้าใจหรอกแล้วก็มาขิงกันหรือเวลามีเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเป็นไงดา่ากระบะก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกต่บางส่วนบางอย่างไอ้เรื่องแบบเอาคำว่าไว้รสร้างตัวมามันเนบแยมเงียผมว่ามันมันมันไม่แมนเท่าไหร่ บางทีอาจจะขับรถแพงกว่านี้ได้ซ้ำแต่สัญญาณเหี้ยรยแยะไป<ช>นะครับผมก็เจออยู่บ่อยๆก็กร<จ>ะแสะข่าวของเราค่อนข้างแรงบอกว่าค่อนน้องคอย่งบเนี้ยเอออย่างนั้นนะหรือบอกว่าคันนี้ล้างก่อนนะคะเ,ออเิมยังไม่แต่งนะอันนี้ถ้ารวมชุดแต่งแล้วบอกได้เลยว่าเจ็ดไหง<ช> I'm wanna scoop you right off your feet. You wanna ride? It.